ผม นี้นะครับเรามาที่โรบินสันกำแพงเพชรเราจะมาแข่ง Beyblade แมตช์ลีกกัน เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้แชมป์หรือเปล่า ทั้งรุ่น junior แล้วก็รุ่นลีกแล้วก็รุ่นทั่วไปผมลงสองรุ่นนะช่วงเช้าจะเป็นรุ่น junior เดี๋ยวเราไปดูสถานที่หน้างานกันปะ
ตอนนี้ตอนนี้รอผลอีกสามคู่นะคะไฮคิวอ่ะครับ นักกีฬาที่เข้ารอบอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ตอนนี้เหลือแปดคนสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวรอ
นี้เราก็มาถึงสนามแล้วครับผมสนาม Beyblade X ที่โรบินสันกำแพงเพชรชั้นสองนะครับ
ฟากับพัตเตอร์ค่ะฟากับพัตเตอร์ค่ะ
ช่วงเช้าจะเป็นแข่งรอบ junior แล้วก็มีของขายเยอะมากเลย
น้องฟากับน้องพัตเตอร์ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับ
น้องฟากับน้องพัตเตอร์ค่ะ
หลายๆพี่ก็มาผมก็มา
อ่ะสนามหนึ่งไปเลยสนามหนึ่งไปเลย
ผมก็มา เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในงานกันครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง
มาเต
นี่ครับผมผมก็มาแล้วที่โรบินสันกำแพงเพชรงานแข่งเบเบดระดับลีก อันนี้ก็มีที่สนามแล้วก็สมาชิกหลายๆคนรอบนี้ก็เป็นรอบ
โอเค น้องพามกับน้องโอเคครับน้องพามกับน้องโอเค
จูเนียร์นะฮะ
สนามสี่ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมเปิดไมค์แล้วยังแล้วผมเปิดไมค์แล้ว
น้องพามกับน้องโอเค สนามสี่นะคะ
ช่วงนี้เขาก็กำลังแข่งกันอยู่เดี๋ยวผมมาดูบรรยากาศ
นักกีฬาพร้อมแล้วเข้าก่อนเลยนะลูก
รอบๆกันเลยนะครับผม นี่เด็กผู้ใหญ่ห้ามไปใกล้ โอ้โหอย่างโหดโอเวอร์โซน
สนามสี่เป็นน้องพามกับน้อง I am OK นะคะ
รอบนี้ เป็นไงครับผม
น้องฟากับน้องพัตเตอร์กำลังทำการแข่งขันที่สนามหนึ่งนะคะ
อ๋อ
และน้องมาตูกับไอซี่สนามสองค่ะ
ดูก่อน
เดี๋ยวเรารอผลนะคะทั้งสามคู่นะคะ
อ๋อไปแล้วผม นี่เรามาดูนี่
แล้วก็จะเหลือคนเข้าชิงรอบที่ห้า
เรามาดูรอบที่ห้า
สี่สักสี่ค่ะอ๋อ semi-final ไปแล้วนะคะ จะเข้าสู่รอบ semi-final นะคะสี่คนสุดท้ายนะคะ
ไปแล้ว ก็โหดอ่ะ
เข้าสู่รอบ semi-final สี่คนสุดท้ายนะคะ
อย่างโหดอ่ะอย่างโหดอ่ะ นี่รอบชิงรุ่นจูเนียร์ครับผมนี่ นี่นี่นี่ เอาตักเนาะ
Ready set three two one go shoot.
นี่
นะครับ
แล้วก็ลงทะเบียนเบเบด X งานเอ็นบี
ขอประกาศอีกรอบนะครับ คนที่ยังไม่ได้มาลง combo นะครับ
ที่กำแพงเพชรโรบินสันเรียบร้อยแล้วผมเป็นสายเอ
เอชบีเอ จี Lexus กับ
แล้วที่ผมจะใช้นะครับนี่ combo ปีศาจลอสโกเลมไพโทนาเพสแล้วเรามาดูเราจะได้ที่หนึ่งกันหรือเปล่าไปครับผม
ต่อแถวเลยครับ ต่อ ต่อคุณเอิร์ธครับ ท่านต่อไปครับเป็น เจ ดี เอ็น เอส นะครับผม เจ ดี เอ็น เอส นะครับ โอเค แม่น้อง เจแปนครับผม ได้ โอเคโอเค ต่อไปครับเป็นคุณ วาย พี เอช เอ็กซ์ นะครับ โอเค ไม่เป็นไร
โอเค
นะข้ามก่อนนะครับ เป็นน้องพุทธินัน เค พี พี ครับ ต่อเลย
น้องมะตูมครับผม
โอเค น้องมะตูมฟีนิกซ์นะครับ แล้วก็ไนท์วะ เค พี พี
รหัส สี่เจ็ดหนึ่ง ไม่มาเหรอ ในใบเซ็นชื่ออะลงทะเบียนนะคะ คู่ที่แปดนะคะ คุณแบงค์ เอ็ม เอ็น สามแปดสองค่ะ คุณแบงค์ เอ็ม นิกกับแม่น้อง
โอเคครับสนามที่
safe zone รอคิวนะคะ
ไปครับ
ตกรอบแล้วผมเดี๋ยวรอสาย บีใหม่
รอบที่หนึ่ง
เดี๋ยวผม
โอ้โห มาตูมเต็มตัวแล้วลูก
สายดีครับ
โอเค
สุดท้ายเราก็แพ้ครับผม ตกรอบทั้งสาย A และสาย B เลย ไม่เป็นไรโอกาสหน้าเอาใหม่ เดี๋ยววันที่ แปด เราไปแข่งที่ท็อปแบรนด์ครับผม ไป ก็หาซื้อน้ำอะไรกินกันดีกว่า เรามาเดินรอข้างล่างกันไป